หม่อมเจ้าประสงค์สมบริพัตรพระชายาในทูลกระหม่อมบริพัตรได้ทรงเคยเล่าถึงความสนิทสนมระหว่างพระราชโอรสสองพระองค์ในรัชกาลที่5ที่ทรงสนิทสนมกันมากคือทูลกระหม่อมบริพัตรกับกรมหลวงชุมพรซึ่งทั้งสองพระองค์มีพระชนนีมาจากสายสกุลบุญนาคผู้มีบรรพบุรุษที่เคยยุ่งเหยิงกับพระราชบัลลังก์ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์จึงทำให้ในภายหลังลูกหลานนั้นถูกจับตาเป็นพิเศษโดยเฉพาะในเรื่องของการจะกบฏ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง kana lab สวัสดีครับ ซึ่งเรื่องนี้หม่อมเจ้าประสงค์สมบริพัตรได้ทรงเล่าไว้ในหนังสือบันทึกความทรงจำโดยมีใจความที่น่าสนใจตอนหนึ่งว่าตลอดช่วงรัชสมัยในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นั้นชีวิตในราชการของทูลกระหม่อมไม่ค่อยราบรื่นนักเพราะมีข่าวลือหนาหูอยู่ตลอดเวลาว่าทูลกระหม่อมบริพัตรและกรมหลวงชุมพรจะทรงร่วมคิดการก่อกบฏอยู่ร่ำไปทั้งที่เป็นเรื่องโคมลอยทั้งสิ้นเนื่องจากทั้งสองพระองค์ทรงมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษถึงขนาดที่ว่าครั้งหนึ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปลดกรมหลวงชุมพรออกจากราชการทูลกระหม่อมบริพัตรไม่พอพระทัยในเรื่องนี้จะขอลาออกตามไปด้วยแต่ในที่สุดก็ถูกรัชกาลที่6ทรงยับยั้งเอาไว้ ซึ่งเรื่องราวนั้นมีต้นเค้าอยู่ว่าเมื่อปีรัตนโกสินทร์ศก130พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสทางทะเลมีเหตุนายทหารเรือผู้หนึ่งไปเมาแล้วทำปืนหลวงหายความทราบถึงพระกันก็กริ้วให้ปลดนายทหารผู้นั้นออกจากราชการและยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมหลวงชุมพรออกจากราชการด้วยโดยเหตุที่ว่าครูก็เมาศิษย์ก็เมาซึ่งในตอนนั้นทูลกระหม่อมบริพัตรเสียพระทัยมากว่ารัชกาลที่6ไม่ทรงไว้วางพระราชฤทัยประกอบด้วยเวลานั้นมีข่าวลือบ้าๆว่ากรมหลวงชุมพรจะคิดกบฏถ้าคิดทำสำเร็จจะให้ทูลกระหม่อมบริพัตรเป็นพระเจ้าแผ่นดินซึ่งกรมหลวงชุมพรจะได้เป็นวังหน้านั่นเป็นเหตุทำให้ทูลกระหม่อมบริพัตรจึงได้เสียพระทัยมากคิดจะกราบถวายบังคมลาออกจากราชการให้จงได้ซึ่งหม่อมเจ้าประสงค์สมบริพัตรพระชายาทูลขอเท่าไหร่ก็ไม่ทรงเชื่อแต่สุดท้ายก็อ่อนพระทัยยอมทรงระงับการลาออกจากราชการในครั้งนั้น และสุดท้ายนี้ทูลกระหม่อมบริพัตรกับกรมหลวงชุมพรเป็นพี่น้องที่รักกันมากมีสายสกุลบุญนาคจากทางพระชนนีกรมหลวงชุมพรเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนนายเรือก็มักเสด็จมาเฝ้าทูลกระหม่อมบริพัตรที่ห้องผู้บัญชาการอยู่เสมอเพราะคุยถูกอัธยาศัยกันนั่นเองดังนั้นข่าวลือเรื่องทรงคิดจะกบฏที่ลือกันมาตลอดรัชกาลที่6ก็เป็นอันจบไปในเหตุการณ์คราวนั้นนั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึง KANA LAB ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์